ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามา DIY กันนะครับเรา DIY ตัวแหล่งจ่ายไฟให้กับ เอฟเฟกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Beadbuddy นะครับหรือจะเป็นเอฟเฟก ก้อนต่างๆนะครับที่เราใช้งานนะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับทีนี้นะครับเราจะมาแปลงเพื่อที่เราจะใช้ตัวเจ้า power bank เนี่ยนะครับเจ้า power bank เนี่ย power bank นี่เป็นตัวจ่ายไฟนะครับเป็นตัวจ่ายไฟเป็น power bank 5 โวลต์นะครับแล้วก็จะมีตัวแปลง 1 ตัวนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอะแดปเตอร์นะครับจ่ายไฟจาก 5 โวลต์นะครับแปลงเป็น ทั้งหมด 9 โวลต์นะครับ 9 โวลต์หรือ 12 โวลต์แล้วแต่เอฟเฟกต์บางตัวที่เราเลือกนี่นะครับเราจะเลือกได้เป็น 2 หมวดเป็น 2 หมวดนะครับเป็น 2 หมวดเนี่ยนะครับ 9 โวลต์หรือ 9 โวลต์หรือ 12 โวลต์นะครับแล้วแต่เอฟเฟกต์ก้อนเรานะครับทีเนี้ย ตัวนี้ที่เราซื้อมานะครับมันข้างในเนี่ยข้างในขั้วเนี่ยครับโดยปกติข้างในขั้วเนี่ย จะเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็เส้นนอกเนี่ยจะเป็นขั้วลบ นะครับจะเป็นขั้วลบแต่จริงๆพวกบอร์ดพวกนี้นะครับตามรูข้างในเนี่ยนะครับ ข้างในเนี่ยจะต้องเป็นขั้วลบอย่างหม้อแปลง หม้อแปลงแต่อันนี้ผมเอาหม้อแปลงที่ใช้กับพวกเอฟเฟกมานะครับจะเห็นว่าสัญลักษณ์ nameplate เนี่ยนะครับข้างในเนี่ยจะต้องเป็นขั้วลบ นะครับถ้าเราซื้อตัวนี้มาเลยเนี่ย ตาม nameplate จริงๆข้าง จะเขียนว่าข้างในเนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นขั้วลบทีนี้เราจะต้องมา DIY กันก็คือเราจะต้องมา สลับขั้วนะครับมาสลับขั้ว เพื่อที่เราจะใช้งานได้นะครับเพื่อที่เราจะใช้งานกับเอฟเฟกได้นะครับสลับขั้วยังไงเดี๋ยวเราก็แกะตัวนี้ออกมานะครับแกะตัวนี้ออกมานะครับแล้วเราก็แค่เอาบัตกีนะครับสลับขั้วกันเดี๋ยวผมแงะมาแล้ว1ตัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ผมแงะออกมาแล้วนะในบอร์ดมันจะมีแค่นี้นะครับนี่แล้วจะมีสาย แดงดำอย่างนี้แดงขาวอย่างนี้นะครับก็จะมีแดงขาวอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะแค่สลับขั้วกันแค่นี้เอาแดงมาไว้ฝั่งนี้เอาขาวไว้ฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสลับขั้วตัวหัวนี้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวลองมา ผมจะดูตัวอย่างทำตัวอย่างให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้งานได้นะครับซื้อมาใน Shopee นี่ในตลาดลาซาด้านี่ก็ไม่กี่บาทนะครับแค่มาสลับขั้วเราก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาสลับขั้วกันเลยนะครับเดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้สลักขั้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้เรามา test ดูนะครับว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไฟเข้านะครับ5โวลต์มาแปลงเป็น 9.2 นะครับก็ลองเสียบเจ้า Super Chorus ลองกดดูนะครับก็ยังใช้งานได้นะครับนี่ใช้งานได้นะครับก็พอดีไม่ได้ลองเสียงให้ฟังนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะลองเสียงให้ฟังว่าเสียงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะสรุปให้ฟังว่าเราสามารถแปลงได้นะครับ DIY ได้มาแปลงเป็นใช้งานนะครับแล้วก็ เราลองมาดูอีกตัวเจ้า Beadbuddy นะครับก็ใช้ไฟ9โวลต์เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับก็จะใช้งานได้เหมือนกันครับนะใช้ปกตินะครับ ก็ไฟใช้ที่9โวลต์นะครับ สามารถเพื่อนๆก็สามารถที่จะไป DIY แล้วก็ มาใช้งานได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่า เราใช้นานประมาณไหนนะครับเราก็เลือก power bank ที่มีความจุ ของแบตเตอรี่นั้นเยอะๆเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ หลายชั่วโมงเวลาออกงานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราจะสามารถที่จะใช้พวก power bank นะครับ USB เนี่ย5โวลต์เป็น9โวลต์หรือ12โวลต์ ก็เลือกใช้กันได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ประกอบกับนะครับประกอบกับเหมือนเดิมเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผมก็ใช้ประมาณนี้อยู่นะครับก็บางทีก็ใช้อาจจะ2ตัวนะครับ power bank 1ก้อนนะครับหมื่นกว่ามิลลิแอมนะครับเราก็ใช้พ่วงได้2ตัวนะครับหรืออาจจะ3ตัวแล้วแต่ว่าเราจะใช้มากใช้น้อยแล้วก็ปริมาณของ power bank นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปกันมานะครับก็ หวังว่าในคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆก็นำไป DIY ใช้กันนะครับมีอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ตอบ ถามมาได้นะครับอันไหนที่พอที่จะมี ให้ แชร์ประสบการณ์ได้ก็จะ บอกเพื่อนๆไปนะครับอันไหนที่ ผมเองยังไม่ค่อยทราบหรือยังไม่ค่อยรู้เนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็หาความรู้มาแล้วก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้งานกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ เพียงแต่ไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเล่นดนตรีนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ